ว ว้าว สวยมากเลยนะเนี่ย ไม่สิ พี่ก็สุดยอดเลย จองที่นี่ได้ไงอะฉันกับอู่อิงและอีอีจองไม่ได้เลย
เคล็ดลับมันก็คือ จองล่วงหน้า3 เดือน
งั้นพี่หมายความว่าตอนอยู่อเมริกาก็จองแล้วเหรอ
คิดว่าจะชวนอยู่แล้ว
อืม
และมีเพื่อนสนิทที่อเมริกาด้วย
เขาหล่อไหม
เพื่อนฉันไม่หล่อได้ไง อีกอย่างยังทั้งรวยทั้งโสด นี่ ถ้าหากว่าเธอยังมีเพื่อนที่โสดก็แนะนำเขาหน่อย
งั้นต้องดูก่อนว่างานดีไหม
<laughs>
ที่นี่สวยมากเลยเนาะ
นี่ ทางนี้เข้ามาแล้ว อะไรกันแล้วนั่น
อาจารย์อ้าย
เจิงหลี่ คุณมาได้ยังไง
รู้จักกันเหรอ
อ๋อ ฉันเป็นหมอฟันของเธอเองเนี่ย
อ้าว <laughs> ที่แท้นายดัดฟันให้เธอเหรอเนี่ย โอ้
พวกคุณเรียนป.โทมาด้วยกันเหรอ
ใช่แล้ว ไม่ใช่แค่ตอนเรียน แต่อยู่กันหลายปีเลย
แปลว่าตอนนั้นผู้ชายคนจีนที่พี่อยู่ด้วยคือเขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขานี่แหละ สุดท้ายเขาก็ทิ้งฉันกลับจีน เลยต้องไปเช่าห้องแถวบริษัทนะ
บังเอิญเกินไปไหม
พระเจ้า
หรือว่า
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
8 ปีก่อน
บังเอิญไปไหมเนี่ยฮะ
อืม มันบังเอิญมากเลยล่ะ
มา
สวัสดีค่ะ เมนูค่ะ
ลองดูสิ ชอบกินอะไร มา ไหนดู
อ๋อ
หอยนางรมนี่ต้องสั่งนะ ของโปรดเสี่ยวอีเอ๋อเลย ฉันจะบอกให้ ตอนเธอเรียนมหาลัย ฉันพาไปกินบุฟเฟ่ทะเล เธอกินหอยนางรมไป50 ตัว
ฮะ
50 ตัวนะ <laughs> ทำไม ไม่กล้ายอมรับเหรอ
เปล่าค่ะ ตอนนั้นพี่จำผิดแล้วแน่ๆเลย อืมร้านมันคนเยอะมาก จะถึง50ได้ยังไง
ฉันจะจำผิดได้ไงเล่าเธอนั่งข้างหอยนางรมใครจะแย่งได้ รีบสั่งเธอะนอกจากหอยเอาอะไรอีก
หวีอี้เซียวอี
แค่นี้ก็พอ
เจิงหลี่เซียวอีเอ๋อที่แท้เรื่องที่เขียนคือเรื่องของพวกเขา
จะบอกให้นะตอนนี้ฉันมีคนที่ชอบแล้วเมื่อก่อนที่ฉันไม่เคยบอกเพราะฉันคิดอยู่ตลอดว่าจะกลับมาไหมกลัวเธอเสียเวลาว่าจะชวนไปกินข้าว แต่ไม่เจอกันนานแล้วเลยต้องการคนบิ้วซึ่งก็คือนาย
งั้นก็หมายความว่า
นี่หมอไอ้
ฮะ
เจิงหลี่ถามว่านายชอบอะไร
อ๋อคือว่าหอยนางรมฉันก็ชอบนะ อย่างอื่นนายสั่งเลย
มาดื่มกันสักแก้ว
อืม
นี่ เธอจำตอนเด็กได้ไหมว่าเคยกลัวหมอฟันนี่จะบอกให้เมื่อก่อนเธอจะเดินอ้อมโรงพยาบาลทันตกรรมและยังบอกว่าคนที่เกลียดที่สุดก็คือหมอฟัน
ตอนนี้ยังกลัวมากคราวก่อนตอนที่ถอนฟันร้องไห้ยิ่งกว่าเด็ก3 ขวบซะอีกนะ
<laughs>
ไม่สิพวกคุณสองคนลืมเรื่องพวกนี้ไปได้ไหม
ขออนุญาตนะครับ
ทำไมมีอีกล่ะ
อันนี้เตรียมให้เธอ
ของในจานฉันยังกินไม่หมดเลย
ไม่รู้เธอจะชอบไหมลองเปิดดูก่อนสิ
ทำไมจู่ๆถึงให้ของขวัญฉันล่ะ
จู่ๆที่ไหนกันฉันเคยสัญญาแล้ว ลองเปิดสิ
นี่มัน
ไม่รู้ว่าเธอตอนนี้ทำกุญแจหายไหม แต่ว่าดอกนี้เธอทำหายไม่ได้แล้ว เซียวอีเอ๋อฉันมีของอยากให้เธอ
ของอะไรเหรอ
ดูดี สู้ๆนะเสี่ยวอีเอ๋ออีกเดี๋ยวเธอก็โตแล้ว พอเธอโตแล้วฉันก็หาเงินได้ถึงตอนนั้นฉันจะให้ของที่ดีกว่านี้
อืมฉันไม่ทำหายแน่นอน
<laughs> ดูดี นายว่าไง
ก็ธรรมดา
นี่เพื่อน นายนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะต่อให้ไม่สวยก็พูดดีๆหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
พูดจริงก็ผิดด้วยเหรอก็ได้ฉันลงโทษตัวเอง
มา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 ฉันดื่มด้วย เอ๊ะ นายหึงเหรอ
ฮะ
ของขวัญนายฉันก็ให้ไปนานแล้ว ถึงไม่แพงเท่านี้ แต่กล้าบอกไม่ชอบเหรอ
ชอบสิ
มามามาดื่มต่อ ฉันไม่อยู่ดื่มคนเดียวละสิ
ตอนอยู่เมืองนอกนายก็ไม่มีเพื่อนดื่มด้วยเหมือนกันนี่
ใช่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 มา
อืมพวกคุณสองคนอย่าทิ้งฉันสิฉันก็ขอด้วย
เป็นผู้หญิงห้ามดื่ม
ถอดที่ดัดฟันมานานแล้วควรใส่กลับนะ
ฉันขอแค่แก้วเดียว
นี่อย่าดื่มเลย พวกเราดื่มเอง อย่าเลย เอามา มา
เราดื่มเอง มา
แม่เธอฟ้องฉันแล้วว่าเธอขี้เหล้าให้ฉันดูแล ฮัลโหล อะไรของนายเนี่ย รินให้ตัวเองน้อยกว่าแบบนั้นน่ะ มามามาเอามานี่เลย โอ
เดี๋ย้วก่อนสินี่นาย
ย ฉันมือลั่น
ได้
จะบอกให้ ฉันดูดีเป็นบ้า
ดูดีเหรอบอกตามตรงฉันว่าธรรมดามาก
ดูไม่ดียังไง
ก็แค่กุญแจดอกหนึ่งเองอะมีอะไรดูดี
สงสัยในสายตาฉันเหรอ คิดว่าฉันเลือกไม่ดีเหรอ
แล้วมันมีอะไรเด่น
ก็มันดูดีมากไง
ดูดีอะไร
โอ๊ยสวยจังเลย
ดูดี ดูดี
ให้นายดูตรงนั้น เฮ้ย
เรามาต่อกัน
มา
สวัสดิการมา พวกพ้องฉันเปิดสกีรีสอร์ทและให้พาคนไปลอง ว่าไงเหล่าสาวๆ สนใจกันเปล่าฮะ
แค่พวกเรากับนายเหรอ
ชวนหนุ่มๆมาก็ได้ ไม่งั้นฉันจะหาคนเอง
โอ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่อยากเจอใครก็ไม่รู้พวกเราชวนกันเองดีกว่า
นี่เจิงหลี่ได้ยินว่าหวีอี้กลับมาเมื่อไหร่จะพามาหาพี่ฮะ
เป็นอะไร มีอะไรเหรอ
สุดสัปดาห์ก่อนปีใหม่พี่ชายและเพื่อนฉันสองคนอยากไปเล่นสกีเลยถาม พวกคุณว่าว่างกันไหม
เอาสิ ฉันว่าง นี่ นายไปไหม
ไป
<laughs> ดีเลย <laughs>
<laughs>
<chuckles>